เหตุการณ์จำลองในปี สองศูนย์หนึ่งห้า หลังจากที่เราผ่านปี สองศูนย์หนึ่งสอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้รับรางวัลคุณภาพยอดเยี่ยมจากสมศ ดังไปทั่วประเทศนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สร้างหุ่นยนต์ชื่อ Librarian Robot มาสร้างสีสันให้กับห้องสมุดมอกรุงเทพนะคะ น้องแอนนี่ และน้องแจสซี่ นักศึกษาชั้นปีที่ห้า คณะวิเทศศาสตร์ ก็ได้เข้ามาใช้ห้องบริการห้องสมุดในปี สองศูนย์
แจ็คซี่วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ห้องสมุดดี
หาแยกอ่านดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวขอดูแฟนก่อนนะ เออเดี๋ยวไปถามบรรณารักษ์ดีกว่า เออพี่คะพี่คะช่วงนี้ค่ะมีอ่ามี work title ไหมคะ
มีค่ะนักศึกษาเจอติดต่อค่ะ โรบอทได้เลยนะคะ เดินเลยค่ะ
ขอจิ้มหน่อยนะคะ
ไหนไหนไหนลองลองจิ้มชื่อเรื่องดิ
โอ้ มีรายชื่อขึ้นมาเลย
เอาเรื่องไหนดีเนี่ย
จะตายยังไม่รู้ตัว แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสิบแจ๊คอยากอะไรดีเอาแฮร์รี่ภาคสิบ
แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสิบ
ขอฟังเพลงหน่อยนะคะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสิบมาแล้วครับ
นะคะรวดเร็วจริงๆเลย
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดมอกรุงเทพ สองศูนย์หนึ่งห้าค่ะ